สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้มาดูดวงความรักชาวธาตุไฟนะราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนูนะคะ สถานการณ์รักนะ เอาละค่ะมาเริ่มกันเลยนะ สถานการณ์รักนะคะ ชาวธาตุไฟ สองเหรียญ พลังงานของคุณนะคะ วันนี้นะ สถานการณ์นะคะ มันเหมือนว่า กำลังนึกถึงความรัก นะคะ ที่ น่าจะเคยก่อเกิดขึ้นแล้ว หรือกำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะคะ เป็นความรู้สึกหรือนึกคิดของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ ทีนี้คุณนะคะกำลังจะพยายามนะคะเพื่อทบทวนหรือ วนกลับมาเจอใครบางคน นะคะ ความรักอันนี้เนี่ยนะคะคุณกำลังคิดหรือนึกนะคะ หรือกำลังเจอใครบางคนที่คุณรอคอยกำลังจะวนกลับมานะพบปะเจอกันนะเป็นคนที่สถานการณ์ห่างไกลกำลังจะเดินทางมาเจอกัน ทีนี้ความรักหรือความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่เหมือนว่ามันเป็นคำสัญญาข้ามภพชาตินะเป็นคำอธิษฐานจิตเป็นคำขอพรหรือว่ามันอาจจะเป็น นะตัวคนคนนั้นของคุณก็ได้นะคะอาจจะอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ให้คุณนั้นนะได้มีโอกาสวนกลับมาเจอกับเขานะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ทางไกลน่าจะมีการเดินทางนะคนคนนั้นอาจจะเดินทางมาเจอคุณคนที่คุณรอคอยหรือตัวคุณเดินทางไปเจอคนคนนั้นนะคะให้ดูพลังงานว่าใครมีสิทธิ์หรือมีแนวโน้มที่จะเป็นคนเดินทางในพลังงานคนของคุณเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาขยายเพิ่มนะ เหมือนการจะได้รับข่าวดีนะเรื่องความรักความรักกำลังจะก่อเกิดขึ้นในหัวใจคุณความรักกำลังจะเบ่งบานคุณ กำลังจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากคนคนนั้นของคุณนะคะ โอ้คนที่คุณรอคอยนะ ชาวธาตุไฟนะคะคนคนนี้นะน่าจะเป็นราศีเมษราศีสิงห์หรือราศีธนูหรือเป็นพลังงานชาวราศีกรกฎนะคะคนต่างชาตินะคะแต่เป็นคนทางไกลแน่นอนนะต่างชาติได้ คนในเครื่องแบบวิศวกรคนในเครื่องแบบ หมอแจนกำลังรู้สึกว่าคนนี้คุณรอคอยนานมากแล้วอะแล้วก็อดทนมากเลยอดทนที่แบบจะได้เจอกันนะคะอดทนอะไรก็ได้นะคะในลักษณะเหมือนว่า ยังไม่ได้เจอกันสักทีเมื่อไหร่จะได้เจอนะคะสิ่งนี้คนคนนี้เป็นคนที่เหมือนแบบว่าใจดีจิตใจดีและคนคนนี้เป็นคนที่คุณรอคอยที่ จะสานความสัมพันธ์ในอนาคตนะชาวธาตุไฟเนี่ยช่วยบอกหน่อยสิว่ามันตรงไหมที่คุณดูไปนะ ผู้ชายชาวธาตุไฟเหมือนคนคนนี้เป็นคนที่คุณรอคอยแล้วก็รอคอยนานแล้วนะคุณอะมี passion อยู่กับคนนี้แต่ต้องอดทนรอคอยด้วยความไม่แน่ใจว่าในอนาคตอะมันจะมีโอกาสเราสองคนอาจจะได้กลับมาเจอกันไหมแต่คนนี้เป็นคนที่อยู่ในใจคุณเป็นคนที่แบบ จิตใจดีอ่อนโยนแล้วก็เข้าอกเข้าใจคุณแล้วรู้สึกคุณให้ความสำคัญกับคนคนนี้ที่สุด นะคะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน นะสถานการณ์ที่คุณกำลังจะฟันฝ่าหรือเอาชนะต่ออุปสรรค ขวากหนามเช่นระยะทางการไม่เข้าใจนะคะการที่อาจจะยังไม่ได้เจอกันหรืออะไรสิ่งนี้เป็นไปได้นะดูสิ ความสำเร็จความ success ในความสัมพันธ์กำลังจะมานะคะเดี๋ยวหมอขยายโอ้แน่นอนคุณคนนี้คุณกับคนนี้จะได้กลับมาเจอกันได้กลับมาเจอหน้ากันแน่นอนนะคะหรือถ้าคนทางไกลที่ยังไม่เคยเจอเลยคนนี้จะได้เจอหน้าแน่นอนนะคะ ทีนี้เขาบอกว่านะความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นความรัก อาจจะ ความรู้สึกนะคะที่เคยมีนะความรู้สึกที่เคยมีที่มันก่อตัวเป็นความรักความสัมพันธ์เล็กๆหรือที่มันถือไว้แค่นี้ที่เป็นรู้สึกว่าโอเคนะเรามีใครอยู่ในใจคนหนึ่งที่เรารักแต่ทีนี้เรายังไม่ได้บอกรักเรายังไม่ได้เจอตัวเรายังไม่ได้เจอหน้าเรายังไม่ได้วนกลับมาเจอกันนะคะ ทีนี้มันเป็นความรู้สึกเหมือนว่าความรักครั้งนี้มันจะเติบโตนะคะจะต้องประสบความสำเร็จนะคะมันจะเติบโตแน่นอนนะคะ คุณสองคนนะคะมีพลังงานที่ราศีที่เพิ่มมานะมิถุนราศีกันนะคะ เขาบอกว่าสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์คนที่เป็นแบบเงิน introvert ความสัมพันธ์ที่เหมือนว่าต่างฝ่ายต่างที่อยากจะใช้เวลาทบทวนนะคะเขาเรียกว่าพินิจพิเคราะห์ทบทวนในรายละเอียดในการที่ห่างกันอยู่ไกลกันหรือแยกจากกันไปเนี่ยนะคะ มันเหมือนว่าอยู่กับความรู้สึกของตัวเองในความเหงาที่มันเหมือนว่ามีความรักแต่ ไม่ได้ใกล้ชิดแต่ไม่ได้รักแต่ยังไม่ได้แสดงออกนะ เป็นการที่เหมือนตกผลึกนะหมอรู้สึกเหมือนว่าต้องใช้คำว่า ตกผลึกทางจิตวิญญาณตกผลึกของความ รู้สึกว่าในความคิดเนี่ยนะคะของคุณก็ได้หรือของคนคนนั้นก็ได้ว่า จริงๆเนี่ยนะเราอาจจะคาดหวังว่าเราจะอยู่คนเดียวนะคะเราอยู่โสดยันตายเลยหรือเราอยู่แบบ ไม่มีความรักไม่มีครอบครัวหรืออะไรเนี่ยนะคะแต่ทีนี้มันเป็นสิ่งเนี้ยที่มันเหมือนว่า เราได้คิดทบทวนและได้คิดทบทวนใคร่ครวญเรียบร้อยแล้วว่า นะความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะไปได้ในอนาคตถ้าเรากลับมาเจอกันปรับความเข้าใจและแสดงออกความรักซึ่งกันและกันในอนาคตหมอมองเห็นเหมือน อาจจะเป็นคนสุดท้ายของกันและกันในชีวิตคนสุดท้ายที่คนคนนี้คุณจะเริ่มความสัมพันธ์ ต้องมีลักษณะพลังงานของคนที่อายุ 40 อัพขึ้นไปนะคะแล้วเจอคนคนนี้คนคนนี้กลับมาเจอหรือคุณกำลังเริ่มความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นคนนี้ที่อยู่กับคุณยันแก่เฒ่าหมอเห็นพลังงานสิ่งนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าสถานการณ์ที่เดินทางไกล อุปสรรคปัญหาเนี่ยมันจะหมดไปแล้ว เช่น ทางไกลยังไม่เข้าใจ ยังไม่รู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะรักหรืออะไรสักสิ่งสักอย่างนะคะ หรือบางคนก็อาจจะหมายถึงบริบทหน้าที่การงาน หรือ มีอุปสรรคปัญหาหลายอย่างแล้วมันก็คลี่คลายไปด้วยเวลาหรือยังไม่ใช่จังหวะระยะเวลาและโอกาสอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆนะ อ่ะ โอเคนะคะ เขาบอกว่ามัน มีความกลัว นะมันมีความลังเลสงสัยมันมีความกังวลมันมีความน้อยเนื้อต่ำใจนะแล้วก็มันมีความคิดมากอะนะในจิตวิญญาณนะมันมีความคิดมากก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยนิ่ง นะคะต่างคนต่างนิ่งหรือต่างคนอาจจะต่างจะไปโฟกัส ความมั่นคงทางการงานการเงินก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันน้อยแต่ความรู้สึกหรือจิตวิญญาณเนี่ยแบบมันเรียกร้องที่เหมือนจะบอกว่าถึงเวลาที่จะได้หวนวนกลับมาเจอกันแล้วนะคะสถานการณ์อนาคตเนี่ยนะมันเป็นการวนที่กลับมาเจอกันเป็นแบบ infinity นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แน่นอนแหละจะได้เดินทางมาพบเจอกันแน่เลย scope ของไพ่นะคะหมอไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็น1เดือน2เดือนหรือ3เดือนนี้นะคะเอาประมาณนี้คร่าวๆก่อนนะเพื่อนๆนะ มา โอเคนะคะเขาบอกว่าลักษณะสถานการณ์เนี่ยนะคะ สิ่งที่ได้วนกลับมาเนี่ยนะคะบางครั้งอะนะคะมันเหมือนว่าตัวของเราเองนะหรือตัวคนคนนั้นก็ได้นะ ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการต้องทำนะคะมันเป็นลักษณะของความไม่แน่ใจนะคะไม่แน่ใจว่าอนาคตเนี่ยมันจะได้กลับมาเจอกันไหมหรือไม่ไว้วางใจนะคะไพ่คู่ขึ้นมานะคะเมื่อกี้หมอบอกแล้วว่ามันเป็นสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่เป็นคู่นะคะอันนี้เป็นคู่รักแบบทางจิตวิญญาณก็ได้เป็นคู่รักที่คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแล้วคิดนะตัวคุณนะคิดตัวคนคนนั้นก็คิดด้วยว่า อาจจะไม่แต่งงานและชาตินี้จะไม่แต่งงานแน่นอนนะอาจจะแบบถ้าเป็นม่ายก็น่าจะเกิน10 ปีอัพอะนะคะ ทีนี้มันมีความแบบ มันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ อันเนี้ยหมอกำลังรู้สึกเหมือนว่ามันมีสายสัญญาณที่ ความคำนึงคิดความคิดนะคะ เหมือนพลังงานอีกมิติหนึ่งอะนะคะ มันจินตนาการว่าถ้าเราสองคนได้กลับมาเจอกันหรือรักกันหรือมันมีสายสัญญาณที่ส่งคลื่นพลังงานของความคิดถึงความนึกถึงนะเมื่อกี้ King of Cups กับ Queen of Cups ขึ้นนะคะทีนี้มันเป็น energy เหมือนว่ามันมีถ้วยที่อยากจะมอบให้กันและกันความรักนะคะแต่ทีนี้มันมี7ถ้วยบางทีตัวคุณอ่ะอาจจะไม่ไว้วางใจคนคนนั้นนะคะยังไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจก็เป็นไปได้เพราะคนนั้นยังไม่ได้บอกจีบคุณยังไม่ได้บอกขอเป็นแฟนนะ หรือคนคนนั้นนะยังไม่ได้ action อะไรหรือตัวคุณอาจจะยังไม่ได้พูดยังไม่ได้บอกความรักความรู้สึกอะไรสิ่งนี้เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวขอดูอีกใบหนึ่งนะคะ สถานการณ์นะคะหมอรู้แล้วโอเคนะใบสุดท้ายออกมา ก็บอกว่าสถานการณ์ที่ไม่ไว้วางใจอาจจะเป็นตัวคุณหรือคนของคุณก็ได้นะคะในอดีตมันดีมากๆเลย แต่ในอดีตมันมีสิ่งต่างๆ บุคคลอื่นที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้วุ่นวาย นะแสดงว่าอาจจะหมายถึงงานของเขานะคะสถานการณ์ที่เป็นบุคคลอื่น บุคคลที่3ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนเก่าแฟนใหม่หรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้เกี่ยวนะคะ หมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ มีผลกระทบกับความคิดความรู้สึกของคุณและก็คนคนนั้น สมมติอย่างเช่น ตัวคุณก็อาจจะเป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยนดูแลช่วยเหลือนะคะมีความสวยหล่ออะไรตรงใจตรงสเปคเขาแหละ แต่เขาก็อาจจะคิดว่าตัวคุณโปรไฟล์ดีขนาดนี้ นะคะจะต้องมีคนอื่นที่ชอบหรือคุยก็เลยทำให้ไม่แน่ใจนะคะหรือบุคคลอื่นเนี่ยนะคะ คอยทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่ success ไม่ประสบความสำเร็จ แสดงว่ามีคนไม่หวังดีในความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้นะในลักษณะของ บางทีเขาก็อาจจะคิดว่าตัวคุณมีตัวเลือกทางเลือกนะคะหรือคนอื่นที่ร่วมงานกับเขาที่ร่วมงานกับคุณนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหานะคะ ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้ยังไปไม่ได้นะคะในอดีตนะคะคล้ายๆเป็นสิ่งนั้นนะ บอกว่าความรักความสัมพันธ์นี้นะมันเหมือนว่าความจริงอ่ะมันจะเปิดเผยนะคะสถานการณ์คนที่เคยรู้จักในอดีต สถานการณ์ของความสัมพันธ์คนที่อายุน้อยกว่านะคะ แล้วก็มันจะมีการ action เกิดขึ้นแน่นอนนะจะมีการ action สิ่งที่ไม่ได้พูดไม่ได้บอกหรือไม่ได้เจอกันเนี่ยจะเจอกันแน่นอนเร็วๆนี้เลยชาวธาตุไฟนะคะโอเคนะ สถานการณ์รัก โอ้ my god ชาวธาตุไฟเมื่อกี้หมอเห็นนะคะ เวลาที่อัดวิดีโอนะ1111นะเอาพิมพ์คอมเมนต์เลยนะคะ11จุดๆแล้วก็11นะคะอันนี้มันจะเป็นเหมือนสัญญาณทรายแบบ twin flame นะคะเหมือน angel สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะส่งสัญญาณมาว่าเป็นคู่อ่ะยังไงก็จะต้องได้วนกลับมาเจอกันนะคะ พลังงานเลข6และก็6นะคะมันเป็นความรักดาวศุกร์กำลังเดินดีนะคะของ ชาวธาตุไฟนะคะ ทีนี้พลังงานของ Infinity เห็นไหมคะเนี่ยมันเป็นพลังงานของ Infinity ความรักที่ก่อเกิดขึ้น แต่อาจจะมีจังหวะและระยะเวลาของมันที่ทำให้สองคนเนี่ยนะจะต้องไปทำกระบวนการอะไรกระบวนการหนึ่งก่อน แล้วมีโอกาสที่จะได้วนหรือย้อนกลับมา บอกว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่จะกลับมาคราวนี้นะคะ มันเหมือนว่าคุณน่ะจะต้องแสดงออกความรู้สึกเขาคนนั้นก็จะแสดงออกความรู้สึก สิ่งที่มันเงียบหายไป สิ่งที่มันหยุด <coughs> สิ่งที่มันหยุดสิ่งที่มันชะลอหรือชะงักนะคะ ตอนนี้นะคะสิ่งนั้นมันจะหายและมันกำลังขยื่นนะคะ หมายถึงว่ามันกำลังจะเริ่ม Action เริ่มสตาร์ทนะด้วยกลไกอะไรบางอย่างที่คุณสองคนเนี่ยนะจะได้มาเจอกันนะคะ เอาละค่ะประมาณนี้นะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะอยากจะดูดวงส่วนตัวปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์ว่าเออหมอคนต่างชาติคนนี้เขาจะมาหาหนูไหมถ้าเขามาหาหนูแล้วเป็นยังไงไปต่อข้างหน้าในอนาคตอย่างไรอะไรนะคะ ดูดวงแบบพูดคุยกับหมอแจนได้นะคะ ขอคนที่พร้อมโอนราคาและรายละเอียดมีนะคะเอาละค่ะคลิปนี้หมอไปก่อนนะสำหรับสมาชิกช่องนะคะ สิทธิพิเศษก็คือคุณจะได้เครื่องหมายรูปดาวนะคะ เป็นสีเขียวหรือสีฟ้าขึ้นอยู่กับเป็นสมาชิกนานแค่ไหนนะคะ แล้วก็คุณจะได้รับชมคลิปวิดีโอช่องก่อนใครนะคะ ก็หมอแจนก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่สมัครสมาชิกนะช่วงนี้หมอแจนไม่ค่อยมีรายได้จากค่าโฆษณาของทางช่องยอดวิวก็น้อยนะคะ ทีนี้ถ้าใครคิดว่าโอเค คุณพอมีเดือนละ 65 บาทนะลองสมัครสมาชิกสัก 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนหรือ 4 เดือน ถ้าคุณคิดว่าโอเค ฉันช่วยหมอแจนแค่นี้แหละนะคะ แล้วฉันก็เอารายได้น้อยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณก็สามารถยกเลิกสมาชิกได้นะคะ ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ถ้าคนไหนสมัครสมาชิก ก็จะมีลิงก์รายละเอียดให้ไว้ในใต้ description box นะคะ เพื่อนๆ ก็ขอบคุณมากๆ ส่วนใครอยากสนับสนุนกด Super Thanks อะไรก็ได้นะคะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ หรือฟังแบบสาธารณะ เดี๋ยวหมอแจนจะเปิดให้ตามรอบในการที่อัปโหลดคลิปวิดีโอเป็นแบบสาธารณะสำหรับคนที่ติดตามช่องนะคะ ขอบคุณมากๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าชาวธาตุไฟ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ